สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคมนะครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU ก่อนปิดตลาดนิดนึงนะครับ XAU นะครับ ตอนค่ำเนี่ยเข้ามาติดอยู่ประมาณ 1815 นะครับ เป็นนัยสำคัญพอดีนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวดอลลาร์ index นิดนึงนะครับ ดอลลาร์ index เนี่ยถ้าทองคำย่อแบบนี้นะ ดอลลาร์ index น่าจะพุ่ง เดี๋ยวผมอธิบาย concept แบบนี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยเขากำลังจะเด้งขึ้นนะ วันก่อนหน้าเนี่ยเขาลงมานะฮะใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยสังเกตว่ามันมีการยก high นะแล้วก็ยก low เล็กๆเนี่ยนะครับ คาดว่านะดอลลาร์จะขึ้นไปอีกนะครับ คือสัดส่วนแรกที่จะขึ้นมาตรงนี้ครับ 96.23 นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้มาก็จะมากรอบนี้ครับ 96.35 ไกลกว่านั้นก็เป็น 96.48 แต่จะอธิบายว่าถ้าดอลลาร์เขาพุ่งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าXAU เขาจะย่อลงมานะครับ ทีนี้เรามาดู XAU ใน time frame เดียวกันนะครับ ผมให้ดูใน 4 ชั่วโมงมันมาติดอยู่ตรง 1815 นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเขาขึ้นมาจาก 1,800 นะขึ้นมาได้ 15 เหรียญนะครับ ขึ้นมา 1 โซนนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มย่อลงมานะครับ เดี๋ยวถ้าเรามองภาพย่อยๆนิดหนึ่งใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็ดูความน่าจะเป็นว่าเขาจะนะครับย่อไปเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเขาย่อในรอบใหญ่นะครับ อาจจะย่อได้ลึกนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่งเห็นเขาแท่งเพิ่งจะเทมาในแท่ง1ชั่วโมงนะครับ แท่งเดียวเองนะครับ มันมีโอกาสที่จะ new high ไปหรือว่าย่อลงมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน แต่ถ้าในกรณีว่าเขาลงมาจริงนะครับ เราจะวัด Fibo วัดย่อชุดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะถ้าเขาจะลงนะ เดี๋ยวผมจะตี trend line ไว้เส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดู time frame สัก 15 นาทีดีกว่านะครับ 15 นาทีเดี๋ยวถ้าเราตี trend line ไว้เส้นแบบนี้นะครับ ใช้ low นี่นะครับ แล้วก็เส้นความชันนี่ถ้าความชันนี้หลุดแล้วนะถ้าอย่างนั้นเราใช้ความชันนี้เลยครับ ผมจะตีผ่านแบบนี้นะลักษณะถ้าเขาเด้งไปรอบนี้นะครับ แล้วมันไม่ผ่าน 1815เนี่ยนะครับ ภาพมันจะเด้งแบบนี้นะครับเขาลงมาก่อนนะ แล้วก็จะเด้งแบบนี้นะครับ แล้วถ้ามันไม่ผ่าน 1815 จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรา sell ใหม่ short นะครับ sell ลงมา stop loss ก็นี่แหละครับ 1815 นะครับ ถ้าเขาลงมาเนี่ยก็จะลงมาประมาณนี้เลยนะครับ ลงมาถึง step แรกก็ประมาณ 1,800 นะ เมื่อกี้ลงมา 1,805 นะครับ 1,800 นะครับ แล้วก็ลึกกว่านั้นก็คือ 19 1795 1790 นะ ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าในลักษณะการขึ้นไปหนึ่งรอบใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาจะ correction ลงมาได้นะครับ มันมีโอกาสนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะข้ามนี้นะครับ ดูตอนเด้งไปนะ ถ้าไม่ผ่าน high นะครับ เป็นโอกาส sell ลงมาอีกช็อตสั้นๆนะครับ แล้วก็มา take profit โซนพวกนี้ 1,800 1795 1790 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีว่ามันลงมาลึกๆจริงๆแบบเนี้ยเอฟเฟกมันใหญ่ๆ แล้วลง ยาวๆแบบนี้มันก็ลงได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราดูนะ 1,805 1,800นะครับ 1795 1790นะ ถ้าลึกกว่านั้นก็ตรงนี้เลยครับ 9085 แล้วก็ 75 แต่เบื้องต้นดูชุดเด้งก่อนนะครับสำหรับไอเดีย XAU ภาคค่ำประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ